สวัสดีค่ะทุกคน Good morning เช้าวันที่ สิบหก นะคะ เช้าวันพุธที่ สิบหก วันนี้โบตื่นขึ้นมาทำแพนเค้กให้จอร์แดนนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะทุกคน โอเค ส่วนผสมมีอะไรบ้างเอ่ย ผงแพนเค้กนะคะทุกคน ง่ายๆ แล้วก็มีไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็โบจะใส่ผง อ่ะไม่ใช่สิ อ่า กลิ่นวานิลาลงไปด้วยนะคะ กลิ่นวานิลา แล้วก็มีนมค่ะทุกคน นมอัลมอนด์ จริงๆเขาให้ใส่น้ำเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวโบใส่ ใส่เป็นนม มันจะได้อร่อยกว่านะคะ โอเคค่ะ สักสองช้อน สองสามสาม แค่นี้ค่ะ พอละ แล้วก็ใส่ไข่นะคะทุกคน แป๊บหนึ่งค่ะ ใส่ไข่ ใส่นมลงไปค่ะ นิดหน่อย ใส่กลิ่นวานิลาค่ะทุกคน กลิ่นวานิลานิดหน่อยค่ะ โอเค แค่นี้แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะทุกคนนี่นะคะน้ำมันมะพร้าว ทอดใส่น้ำมัน เอาน้ำมันมะพร้าวลงไปในกระทะก่อน หอมค่ะทุกคน รอน้ำมันร้อนนะคะทุกคน ไม่ต้องร้อนมากนะคะ ทำง่ายๆค่ะเมนูนี้ ทุกคน ก็จะได้กลับด้านแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เสร็จไปหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไซรัป เมเปิลไซรัปลงไปนะคะ โรยลงไป เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรออีกอันหนึ่งนะคะ
Hello, good morning. สวัสดีครับ
<laughs>
Uh, just waking up, starting our morning routine,
เออ
and my wife made me pancakes this morning.
แพนเค้กค่ะ
So I'm gonna eat so I fresh.
<laughs> ปกติจะมีผลไม้เอ่อบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แต่ว่าวันนี้หมดเดี๋ยวตอนตอนเย็น
Mm.
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวซื้อผักผลไม้กันนะคะทุกคน
Mmm.
How the taste, honey, this morning?
Tastes good, honey.
<laughs>
อร่อยมาก Mm.
บังคับให้กินอาหารเช้าค่ะ เพราะปกตินางก็ถ้ารีบๆก็คือจะจะออกไปเลย
Mm.
ไปกินที่คลินิกนะคะทุกคน โอเค honey, I go outside, okay? Or you want to go outside with me? Look at the weather outside after raining last night.
Okay.
เอ้า
You gonna bring with me?
Yeah อ่ะ ไปค่ะ
Mm.
ไปค่ะ ตามคุณชายจอร์แดนไปค่ะทุกคน โอ้ บรรยากาศตอนเช้าเมื่อคืนฝนตกอย่างแรงเลยนะคะทุกคน อืม เมื่อคืนฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ อู้ทะเลนิ่งสงบเลยค่ะ ไม่มีคลื่นแม้แต่คลื่นเดียว โอ้ย กระรอกกระรอกค่ะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ดูดอกผักโบนะคะทุกคน ผักชี เอาไว้ เอาเม็ด รอเม็ด มันไว้ปีหน้านะคะ นี่ที่บ้านเราต้นอะโวคาโด เอ้ยไม่ใช่ต้นอะโวคาโดค่ะทุกคน ต้นโอ๊ก อู้ดูกระรอกเห็นไหมคะ ไปละ ไปละ ต้นอะโว เอ่อ โอ๊กค่ะ ต้นใหญ่มาก น่าจะหลายสิบปีแล้วค่ะทุกคน เงียบกริบค่ะ ฝนตกเมื่อคืน You can see the crab, honey? Not see anything.
Very quiet morning.
อืม
No birds,
เงียบมากเลยค่ะ
no fish.
ไม่มีนกไม่มีปลาเลยค่ะวันนี้
All the animals still sleeping.
<laughs> จอร์แดนบอกว่าสัตว์ก็กำลังนอนอยู่ อากาศมันดีค่ะ ฝนตกเมื่อ คืน
Look at the sky is pretty.
ฮะ
It's like purple nearly.
อ๋อ
Cloud.
ดูท้องฟ้าค่ะทุกคนวันนี้ พระอาทิตย์จะออกฝั่งนี้นะคะ แต่มองไม่เห็นพระอาทิตย์เลยเนี่ย โอ้ นกเริ่มออกแล้วค่ะทุกคน โอ้ย ไม่มีอะไรในน้ำเลยค่ะ หอยเหยอะไรก็ไม่เห็น ฝนมันตกต้องรออากาศดีๆ แดดแดด แม้แต่ธง <laughs> ธงก็ไม่ปลิวนะคะทุกคน นิ่งสนิท ใบไม้ก็ไม่
Oh, I feel like look at that.
What?
The osprey.
อ๋อ ดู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 นกค่ะทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดู อยู่บน อยู่บนยอดนู่นค่ะ เห็นไหมคะ อืม อยู่บนต้นอะโวคาโดนะคะ
The osprey is a Florida bird of prey. They catch the fish
โอ้ ไปละ
and eat it.
เดี๋ยวมันก็จะได้บอกว่า นกตัวนี้ค่ะ นกจะไป เอ่อ ฉกปลาในน้ำนะคะ ที่โบเห็นบาง บางตัวก็กระโดดเหมือนคนกระโดดเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่มากเลย
I like the sheephead.
ฮะ
I like the fish, the sheephead.
Fish?
Yeah.
Where?
We see if he come back.
อ้าว
He right there. Looks like the zebra fish.
Zebra fish.
Let's see. He'll probably come back.
ปลาม้าลายว่างั้น เอ้า อยู่ไหนล่ะ ใกล้ๆเรือเนี่ยค่ะ Can see any fish, baby?
Uh,
ไม่เห็นค่ะทุกคน
not, not over here.
เงียบสนิท
Mm.
โอเคค่ะทุกคน
Okay, bye bye. Have a great day.
บ๊ายบายวันพุธนะคะ ที่เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจอร์แดนจะกินเสร็จแล้วก็จะอาบน้ำไปทำงานแล้วค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Bye bye.